สวัสดีครับ uutrader จาก UU School Trading ครับคลิปนี้จะแนะนำวิธีการใช้งานสคริปต์ตัว ใหม่ล่าสุดนะครับ ก็คือ High Time Frame Rejection นะครับ รอบนี้ก็คือ มีจุดเข้าออเดอร์นะครับ ให้เพื่อนๆเทรดเดอร์นะครับ ทั้งหมด เจ็ด จุดเข้าออเดอร์นะครับ ก็แต่ละจุดเข้าออเดอร์เพื่อนๆ สมาชิกก็แนะนำกันเข้ามานะครับ ผมจะแนะนำตั้งแต่ตัวแรกก่อนนะครับอ่า ก็คือถ้าเกิดว่าเราจะ setup ในนี้นะครับของตัว High Time Frame นะครับทุกแบบนะครับไม่ว่าจะเป็น Low Time Frame High Time Frame นะครับ ก็คือเราไม่สามารถที่จะ setting แก้ตรงนี้ได้นะครับเนี่ยเราไม่สามารถทำได้นะครับ แล้วเราจะแก้มันอย่างไรนะครับก็คือวิธีการแก้นะครับเพื่อนๆเทรดเดอร์ จะต้องไปแก้ที่โค้ดนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำตอนท้ายนะครับ ตอนนี้ก็คือดูวิธีการใช้งานก่อนนะครับ ทั้งหมดนะครับก็จะมีตัว High Time Frame Candle นะครับก็คือ ผม default ไว้เป็น สิบห้า เอ็ม นะครับแล้วก็ gap เปอร์เซ็นต์นะครับก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับวิธีการคำนวณทำอย่างนี้นะครับก็คือ ขอบบนสุดนะครับแนวต้านนะครับขอบล่างสุดนะครับก็คือแนวรับนะครับจากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็คำนวณ หา สิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ส่วนด้านบนนะครับแล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ส่วนด้านล่างนะครับ แล้วเราเอา ห้าเปอร์เซ็นต์ได้ไหมได้นะครับ ใครต้องการความแม่นยำมากขึ้นก็ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ใครที่ต้องการออเดอร์มากขึ้นนะครับท่านก็อาจจะต้องขยายเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับหรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวเลขเท่านี้พอนะครับถ้าเกิดว่าเกินมาเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับมันก็ มันก็ไม่ใช่โซนนะมันก็จะกลายเป็นกลางๆโซนนะมันก็จะไม่เข้าสู่ reversal นะครับหรือว่าการเทรดกลับตัวนะครับ เพราะว่าเราจะต้องมีตัว อาร์ เอส ไอ นะครับเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ period สิบสี่นะครับแล้วก็ overbought นะครับเจ็ดสิบแล้วก็ oversold สามสิบนะครับ ในการคำนวณนะครับ period ของตัว ตรงนี้นะครับ ที เอฟ เอ็ม สิบห้า นะครับ สิบห้า เอ็ม ตรงนี้ แล้วตรงนี้เป็น ห้า เอ็ม เป็น สามสิบ เอ็ม เป็น หนึ่ง ชั่วโมงได้ไหมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการแก้นะครับ แล้วก็ period ตรงนี้นะครับนี่ period ตรงนี้ทำไมมันเป็นเลขสี่วิธีการคำนวณอย่างนี้นะครับ ก็คือผมต้องการดูนะผมต้องการ ที่จะใช้ แท่งเทียนสี่แท่งนะครับก็คือ เอ็ม สิบห้า คูณสี่เนี่ย ก็คือจะได้หกสิบนาทีนะครับเพราะฉะนั้นผมต้องการแท่งเทียน แนวรับแนวต้านที่หกสิบนาทีนะครับหกสิบนาที หรือแท่งหนึ่งชั่วโมงนั่นเองนะครับเพื่อที่จะทำการเทรดกลับตัวนะครับโดยใช้ อาร์ เอส ไอ ยืนยันอีกทีหนึ่งนะครับหลักการมีอยู่เท่านี้เองนะครับมีแค่สองตัวนะครับ ก็คือโซนของแนว ต้านด้านบนนะครับ แล้วก็โซนแนวรับด้านล่างบวกกับ อาร์ เอส ไอ นะครับ บวกกับ อาร์ เอส ไอ สองตัวนี้นะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็จะไปบวกกับตัวสัญญาณแท่งเทียนกลับตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก Engulfing นะครับ Harami นะครับ แล้วก็มี สองตัวนะครับที่แนบไปกับตัวสคริปต์ชุดนี้นะครับอ่ะเราไปดูจุดเข้าออเดอร์นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ตัวผมเขียนไว้นะครับ เจ็ด ตัว ก็จะมีราคาเข้าโซนราคาเข้าโซนทั้งหมดเลยนะครับ เจ็ด แบบนะครับเจ็ด แบบ แล้วก็ราคาเข้าโซน High Time Frame ทั้ง เจ็ด แบบ แล้วก็ราคาเข้าโซน อาร์ เอส ไอ ทั้ง เจ็ด แบบเหมือนกันนะครับมันจะต่างกันอยู่นิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ เพื่อนๆเทรดเดอร์ถนัดอันไหน เปิดใช้งานตัวนั้นนะครับ ถ้าเราไม่ถนัดและไม่เข้าใจเราไม่ต้องเปิดนะครับ วิธีการเปิดปิดนะครับดูนะครับ เราปิดตรงนี้ไปนะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บเรามาที่ตัวสคริปต์นะครับ แล้วเราก็เปิดดูสคริปต์ของเรานะครับ เปิดไว้อย่างนี้เลยนะครับ เปิดค้างเอาไว้แบบนี้นะครับ แบบผมเนี่ย ถ้าเราเริ่มเลยนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการเส้นนะครับ เส้นก็คือนี้นะครับเส้นก็คือเส้นที่เราเห็นเส้นคู่นะครับ ก็จะมีเส้นสีแดงกับเส้นสีเขียวด้านล่าง เส้นสีแดงด้านบนก็คือเป็นขอบเขตของแนวต้าน เส้นสีเขียวด้านล่างเป็นขอบเขตของแนวรับนะครับ ส่วนเส้นสีเหลืองด้านบนนะครับ ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของตัวแนวรับแนวต้านนะครับ ตรงนี้นะครับนี่ขอบเขตตรงนี้นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้นำไปประยุกต์ใช้ต่อนะครับ อาจจะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือ ยี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ตามฟิโบอะไรก็แล้วแต่นะครับ ได้หมดนะ แล้วแต่เราจะคิดออกนะครับ ทีนี้ผม guideline เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการที่จะใช้เส้นนะเพื่อนๆเทรดเดอร์พิมพ์คำว่า false เข้าไปนะครับ แล้วกด save นะครับ จะสังเกตว่ามันทำงานทันทีนะครับสคริปต์เนี่ยมันทำงานทันทีโดยที่เราไม่ต้องมาแก้ตรงนี้นะครับ นี่ โดยที่เราไม่ต้องมาแก้ตรงนี้เห็นไหมฮะนี่ ตรงนี้มันจะแก้ให้เราอัตโนมัตินะครับแก้เรา default ไปนะครับ นี่ แบบนี้เลยนะครับ apply นะเส้นก็จะหายไปนะครับ แล้วมีเส้นกับไม่มีเส้นดีอย่างไรนะครับ ก็คือลูกศรเนี่ยเรารู้อยู่แล้วนะครับว่ามันเป็นโซนที่เราคำนวณเอาไว้เสร็จสรรพนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปิดตัว Bollinger Band อ่าหลายๆท่านถนัด Bollinger Band ใช่ไหมครับ ก็เปิด Bollinger Band ใส่เข้าไปนะครับ เราจะได้ไม่หลงทางนะครับ เราจะไม่นี่เห็นไหมฮะเราก็มอง Bollinger Band ประกอบไปด้วย แต่ Bollinger Band ไม่ได้แนบไปนะครับ เพื่อนๆเทรดเดอร์ต้องไปใส่เอาเองนะครับนี่วิธีการใส่ก็มาที่ Formula นะครับ แล้วก็ใส่ Bollinger Band ตรงนี้ได้เลยนะครับนี่อ่าแล้วก็ apply ไปนะครับอ่าต่อไปครับ เราจะเปิดตัวนี้นะครับ เปิดเส้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะปิดทั้งหมดนะครับอ่าปิดทั้งหมดเลยนะครับ ปิดทั้งหมด เดี๋ยวเราจะเปิดไปดูทีละตัวนะครับ จุดเข้าเริ่มทีละชุดทีละชุดนะครับ ทำไมมันต้องยุ่งยากขนาดนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ต้องไปถาม ไอ คิว Option นะ นี่ ไอ คิว ก็แต่ก่อนมันทำได้นะ เราสามารถที่จะแก้ไขพวก time frame พวกต่างๆ นานาเนี่ย ได้ที่ตรงนี้ได้เลยนะ นี่เราสามารถที่จะแก้ไขตรงนี้เนี่ย เราอยากได้ time frame เอช หนึ่ง อะไรพวกนี้ได้หมดนะครับ แต่ตอนหลังมารู้สึกว่า ไอ คิว Option จะไม่อนุญาตแล้วนะครับ เหตุผลเพราะอะไรไม่ทราบนะครับ แต่ผมไม่ถาม เอ ไอ แล้วนะครับ ก็คือเขาต้องการที่จะคำนวณจากค่าคงที่นะครับ ได้คำตอบมาเท่านี้นะครับ ค่าคงที่ของทั้งหมดนะก็คือจะต้องมีก่อนที่จะ compile หรือว่าก่อนที่จะทำการแปลแปลงข้อมูลนะครับจะต้องทำการจะต้องได้เป็นค่าคงที่ทั้งหมดนะไม่สามารถที่จะทำการเปลี่ยนแปลงได้มันจะต้อง fix นะครับ ไปต่อนะครับ เปิดเบอร์ที่หนึ่งนะครับเราจะเปิดไปทีละตัวนะครับ เดี๋ยวเราลองไปพร้อมๆกันนะครับบึ๊บเข้าไปนะครับ ก็คือหลักการผมเขียนไว้เรียบร้อยนะครับ ราคาเข้าโซนนะครับ ราคาเข้าโซนก็หมายความว่าราคาเข้ามาในโซน ถ้าเป็นด้านบนก็โซนเหลืองแดงนะครับ ถ้าเป็นด้านล่างก็จะเป็นเขียวกับชมพูนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ ราคาเข้าโซนอ่า at zone นะครับ แล้วก็บวกอ่าบวก อาร์ เอส ไอ ตัดกันนะครับ R ไม่ใช่ อาร์ เอส ไอ ตัดไม่ใช่ อาร์ เอส ไอ ตัดกันนะ อาร์ เอส ไอ ตัด overbought oversold นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับนี่ผมขออนุญาตกลับมาตั้ง อาร์ เอส ไอ นิดนึงนะ อาร์ เอส ไอ ผมตั้ง default อ่าเป็น เจ็ดสิบ สามสิบ มาดูนะนี่ ตัดขึ้นนะฮะตัด oversold ขึ้นนี่มีลูกศรนะนี่ เห็นไหมมันก็จะมี repaint ไม่ไม่ไม่ใช่เรียก repaint ก็คือ มันตัดตรงไหนมันก็คำนวณตรงนั้นนะฮะถ้ามันเข้าโซนมาเห็นไหมฮะนี่ เพราะฉะนั้นตอนเทรดเราก็อาจจะต้องเปิด อาร์ เอส ไอ ประกอบนะครับว่าเออมันมันจะมันจะขึ้นจริงหรือเปล่านะแต่ถ้าเราเทรดเป็นกลุ่มนะครับเป็นกลุ่ม เป็นกลุ่มอาจจะกลุ่มละสามไม้ก็ได้ฮะเข้าอ่าไม่ไม่ชนะใช่ไหมครับไม้แรกไม่ชนะไม้สองไม่ชนะไม้สามมาแก้อ่าเราอาจจะตั้งเทรดที่อ่าห้านาทีนะครับได้หมดนะครับ ตรงนี้เราต้องไปออกแบบนะครับดูคร่าวๆนะฮะก็ถือว่ามีความแม่นยำนะครับดูนะดูเลขหนึ่งนะนี่เข้าโซนมาปุ๊บย่อลงนะครับ เข้าโซนด้านบนนะครับ ย่อลงนะครับ เข้าโซนบนย่อลงนะครับเข้าโซนบนย่อลงนะครับ ดูนะครับ นี่เลขหนึ่งเลขหนึ่งหนึ่งก็คือไม่ใช่สิบเอ็ดนะอ่ามันออกมาสองรอบนะครับ เข้าโซนล่างนะครับขึ้นบนเห็นไหมฮะนี่ เพราะฉะนั้น อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับสิบห้าวินาทีนะครับเออก็แม่นดีเหมือนกันนะนี่ดูนะครับลองดูอ่าเราเทรดไปตามโซนนะครับ แล้วก็ทำการ money management ดีๆนะครับอ่าก็ผมคิดว่าน่าจะทำกำไรได้นะครับผมจะไปช้าๆนะครับ สักครู่นะครับ ไปต่อนะครับ สูตรที่สองไปต่อนะครับ สูตรที่สอง ผมก็จะปิดตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็เปิดตัวสูตรที่สองนะครับ สูตรแรกเราก็ทำทำเงินได้แล้วนะครับ เปิดสูตรเดียวก็ได้นะจะได้ไม่ต้องหลงนะครับ สูตรที่สองนะก็บอกว่าราคาเข้าโซนนะครับ แล้วก็บวกอ่าบวก candle อ่า candle reversal นะฮะแท่งเทียนกลับตัวนะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ overbought oversold นะครับ แตกต่างกันนะครับ ตอนนี้อ่า apply เข้าไปนะครับอ่า save นะครับ นี่ เห็นไหมฮะตำแหน่งอาจจะเกือบที่เดียวกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันมีเป็นพวก price action เข้ามาเกี่ยวนะครับ price action ที่แนบเข้าไปนะครับ มีอยู่แค่สองตัวนะครับอ่าสองตัวไปดูสูตรเลยนะครับ สูตรที่สองนะครับ ถือว่าสคริปต์ชุดนี้ถือว่าทำงานเป็น multi time frame นะครับ ถือว่าดีนะครับ ดีเยี่ยมเลยนะ ก็จะมีกลืนกินอ่ากลืนกินนะครับ ตัวนี้อ่าตัวนี้นะครับ ตั้งแต่วงเล็บเปิดตรงนี้นะครับ มาจนถึงวงเล็บปิดตรงนี้อ่าตรงนี้นี่วงเล็บปิดตรงนี้นะครับ มองเห็นหรือเปล่าอ่าเดี๋ยวผม mark ให้นะครับเผื่อเพื่อนๆเทรดเดอร์ไปเพิ่มเองนะครับ แบบเออเราเขียนโค้ดได้อยู่แล้วนะครับอ่าเราอาจจะไปเพิ่มนะฮะเห็นไหมผมเชื่อมด้วย or ไว้นะครับ แปลว่าเราสามารถที่จะเพิ่มอ่าเพิ่มตัวจุดกลับตัวตรงนี้เข้าไปได้นะครับ โดยที่วิธีการดูนะครับ เราก็พิมพ์ or ตรงนี้นี่ แล้วเราก็วงเล็บเปิดวงเล็บปิดอ่านี่เราก็พิมพ์สูตรของเราใส่เข้าไปนะครับตรงนี้ไปทำเองได้เลยนะครับ ถ้าใครให้ผมทำห้าร้อยบาทขาดตัวนะครับนี่ save นะครับ ตรงนี้อ้าว save ไปนะครับ นี่คือสูตรที่สองนะครับอ้าวเราไปดูกัน ลองดูนะครับ สูตรที่สองก็มันต้องเกิด price action ก่อนนะครับ price action กลับตัวมันถึงจะกลับตัวนะครับ แต่ว่าบางอันมันก็ไม่กลับเห็นไหมฮะนี่ไม่กลับนะครับอ่าไม่กลับเห็นไหมบางอันก็กลับบางอันก็ไม่กลับนะครับอ่าบางอันก็กลับอ่านี่อันนี้ก็กลับนะลองดูนะฮะนี่เออตอนทำมันกลับตัวดีมากเลยนะครับอ่าไม่เป็นไรนะครับ ไปต่อสูตรที่สามครับ สูตรที่สามเราไม่ต้องเอาหลายสูตรนะครับ หรือใครมีเวลาในการเทรดสักสองชั่วโมงเนี่ยแล้วเราสามารถที่จะหาจุดเข้าแม่นๆนะสักสิบออเดอร์เนี่ยหรือห้าออเดอร์เนี่ยพอนะครับพอแล้วนะครับแม่นๆเลยนะคือคือเข้าห้าชนะห้าเนี่ยชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงนะครับ แล้วเราก็ทำการทบต้นทบดอกทบดอกทบต้นไปนะครับ เราสามารถเทรดได้ยี่สิบไม้เนี่ยจากหนึ่งร้อยเนี่ยกลายเป็นหมื่นสองหมื่นได้เลยนะครับไปต่อนะครับ ไม่ต้องดูเยอะนะครับ หมายความว่าเราไม่ต้องเอาหลายสูตรนะ เอาทีละน้อยๆเนี่ยนะครับ ขอให้มันแม่นก็พอนะครับ ส่วนถ้ามันไม่แม่นนะครับ เราก็จะต้อง money management นะครับ save ไปนะครับ เบอร์ที่สามเปิดใช้งาน ราคาเข้าโซนนะครับ โซนแนวรับแนวต้านนะครับ แล้วก็แท่งเทียนปัจจุบันมีการกลับตัวนะครับ แล้วก็เอออันนี้มันมีเพิ่มเติมมานิดหนึ่งนะ high time frame นะครับ ของ อาร์ เอส ไอ นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ อันนี้ ใครจะไปประยุกต์ต่อก็ได้นะครับอ่ามันดูคำนวณอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะครับ วิธีการคำนวณผมแนบไว้ให้เรียบร้อยนะครับ อยู่ตรงนี้นี่ นี่คืออยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า เพื่อนๆอาจจะมีคำถามแล้วเราจะเช็คยังไงว่า อาร์ เอส ไอ High Time Frame นะครับ ตรงกับ มันคำนวณถูกต้องนะครับ เอาวิธีการทำอย่างนี้นะครับ เมื่อกี้เราเปิดแท่งเทียนที่ เมื่อกี้เราเปิดแท่งเทียนที่ สิบห้า ใช่ไหมครับอ่าสิบห้า เพราะฉะนั้นถ้าเราเปิดแท่งเทียน High Time Frame ที่ สิบห้า นาที แสดงว่ามันเป็น current ด้วยใช่ไหมครับอ่าแล้วก็ไปดึง Data สิบห้า นาทีมาด้วยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า อาร์ เอส ไอ มีค่าเท่ากันนะครับ แสดงว่าเราคำนวณได้ถูกต้องนะครับ ทีนี้วิธีการดูตรงนี้นะครับอ่านี่ เราก็ปริ้นตรงนี้อ่านี่ print current ของ อาร์ เอส ไอ นะครับ แล้วก็ print current ของ High Time Frame มาดูนะครับ ว่าตัวเลขตรงกันหรือไม่นะครับ ถ้าตรงกันแปลว่าเราคำนวณ อาร์ เอส ไอ ของ High Time Frame ณแท่งเทียนที่กำลังโชว์อยู่นี้ถูกต้องนะครับ ไป เห็นไหมสี่สิบสองจุดศูนย์ห้า ตรงกันเป๊ะเลยนะครับนี่ ลองดูนะฮะ นี่ แสดงว่าวิธีการคำนวณตัว อาร์ เอส ไอ High Time Frame ถูกต้องแล้วนะครับถูกต้องแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ เอาไปประยุกต์ต่อได้นะครับ เอาไปประยุกต์อะไรได้บ้าง เราก็ไปประยุกต์ ก็คือเนี่ย อันนี้คือ อาร์ เอส ไอ current ใช่ไหมครับ time frame ปัจจุบันนะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะใช้ อาร์ เอส ไอ ใน time frame ที่เป็น high time frame นะครับ เราก็ต้องมาคำนวณแบบเมื่อกี้นะครับ ซึ่งผมมีแนบไปให้ด้วยนะครับ ก็คือใน entry order ที่ สาม นี่อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ไปดูได้นะครับอ่ะทีนี้เมื่อกี้เราเปิดหรือยัง โม้จัดเกินไปนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรากลับมาที่ สิบห้า วินาทีนะครับอ่าเดี๋ยวเราดูเลขสามนะมันจะขึ้นหรือเปล่า ไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรนะครับอ่าเลขสามมาแล้วนี่เห็นไหมฮะอ่าเลขสามนี่เลขสามมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มีความมั่นใจมากขึ้นนะครับว่า อาร์ เอส ไอ ที่เข้าสู่ Overbought Oversold ของ ที เอฟ สิบห้า นะครับ เออ มัน มันเข้าโซนของมันจริงๆ อ่า เรา นี่เห็นไหมฮะ โอ้ อันนี้หายไปนะ ไม่เป็นไรนะ การคำนวณมันจะคำนวณจนเบ็ดเสร็จเด็ดขาดก่อนนะครับ อ่า มันจะค่อยๆคำนวณให้เรานะ นี่ เห็นไหมฮะ อันนี้ก็ไม่ถูกต้องนะครับ ความหมายคือผิด ไม่ใช่ ความหมายคือแพ้นะ นี่แพ้ เราต้องเทรดเป็นโซนนะ ไปต่อนะครับ สูตรที่สี่ครับ สูตรที่สี่ ตรงนี้ก็ false ไปนะ วิธีการตรวจเช็คทำแบบผมนี้ได้เลยนะครับ เราสามารถที่จะมาแก้ตรงนี้ได้นะครับ แก้สี แก้ period แก้อะไรเนี่ย มาแก้ตรงนี้นะครับ แก้ในโค้ดนะ มาดูแบบที่สี่นะครับ แบบที่สี่ก็คือราคาเข้าโซนนะครับ แล้วก็ราคาปัจจุบันเป็นฮารามินะครับ แล้วก็ราคา อาร์ เอส ไอ ปัจจุบันนะครับ ก็คือ Overbought Oversold นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็ เอามาดูกันนะครับนี่ มันก็พอใช้ได้นะครับอ่าพอใช้ได้ไหมฮะมันไม่ได้ออกออเดอร์เยอะนะครับนี่นานๆอจะออกสักทีนะฮะนี่ บางอันก็แพ้นะครับอ่า จะสังเกตว่ากลุ่ม ที่ออกออเดอร์บ่อยๆนะมันก็คือตำแหน่งเดียวกันหมดนะเพียงแค่ว่านี่ อย่าง overbought ตรงนี้ใช่ไหมครับ ไม่ว่าเราจะใช้สูตรไหนก็แล้วแต่นะ นี่ มันจะต้องเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันนะเพราะฉะนั้นชนหรืออะไรก็ได้แท่งเทียนเขียวแท่งเทียนแดง หรือการกลับตัวบริเวณนี้นะครับมันก็ต้องเป็นบริเวณนี้เท่านั้นนะเนี่ย อันนี้ไม่โดนใช่ไหมนี่ เดี๋ยวผมจะมีสูตรที่หกที่เจ็ดให้ดูวิธีการคำนวณนะเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับอย่างง่ายๆเพื่อนๆเทรดเดอร์ไปประยุกต์ต่อได้นะครับไปต่อนะครับสูตรที่ห้าครับ ผมก็ปิดตัวนี้ไป ปิดเปิดเข้าไป save สูตรที่ห้าก็บอกว่าราคาเข้าโซนนะครับราคาเข้าโซน แล้วก็ อาร์ เอส ไอ อ่า อาร์ เอส ไอ เป็นเทรนนะครับแล้วก็ อาร์ เอส ไอ current กลับตัวอ่ะหลักการง่ายๆเลยนะครับก็คือ การกลับตัวเนี่ยของ อาร์ เอส ไอ นะครับเส้นด้านล่างเนี่ยตรงนี้เราจะเรียกว่ากลับตัวนะครับอ่าตรงหักตรงนี้แหละนี่นี่ ตรงหักอ่าตรงที่หักสามอันเนี่ยนะ วิธีการก็คือสมมุติว่าลงเนี่ยมันจะหักนี้นี่ อาร์ เอส ไอ ก็จะเป็นสามเป็นมุมนี้ขึ้นไปนะลง ขึ้นอย่างนี้นะนี่ ถ้าเป็นขาลงก็จะเป็น ขึ้นไปอย่างนี้นะแล้วก็ลงนี่นี่อันนี้ นี่ แบบนี้นะนี่ มันจะอยู่แถวๆนี้นะแล้วเราก็จะใช้เงื่อนไขของ อ่าไปดูสูตรดีกว่าสูตรที่ห้านะครับ สูตรที่ห้าสูตรที่ห้าเลื่อนลงมานะครับอ่านี่ ก็จะบอกว่า อันนี้คือราคา เข้าโซนนะครับ อ่าราคาเข้าโซน โซนล่างนะอันนี้ buy โซนล่างแล้วก็ อาร์ เอส ไอ มากกว่าสามสิบนะครับแล้วก็เกิดอ่าเกิด เกิดการกลับตัวนะครับมากกว่าสามสิบตรงนี้เราเปลี่ยนได้เลยนะเพื่อนๆเทรดเดอร์ถ้าเราไปเจอสูตรที่ดีนะครับเราสามารถที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรได้บ้างล่ะเราอาจจะเปลี่ยนเป็นสิบห้าอย่างนี้ก็ได้นะครับอ่าแล้วตรงนี้เปลี่ยนเป็นแปดสิบห้า ได้เลยครับอ่าได้เลยลองดูนะลองเปลี่ยนดูเนี่ย เห็นไหมฮะ สูตรที่ห้ามันก็จะขึ้นมาเห็นไหมฮะนี่เออก็มีความแม่นยำมากขึ้นนะครับเห็นไหมฮะอ้าวเพราะฉะนั้นผม เอาไว้อย่างนี้เลยแล้วกันนะครับ ตัวเลขพวกนี้แก้ได้นะครับอ่าเพื่อนๆเทรดเดอร์ลองดูนะบรรทัดที่สองร้อยหนึ่ง สองร้อยสองอ่า ไปต่อครับสูตรที่หกครับ สูตรที่หก สูตรที่หกนะครับปิดตรงนี้ไป สูตรที่หก save นะครับสูตรที่หกก็บอกว่าราคาเข้าโซนนี่นะ ราคาเข้าโซนของ อ่า อาร์ เอส ไอ ผู้ขออภัยผู้ผิด อาร์ เอส ไอ เข้าโซนแปดสิบห้ากับสิบห้านะโซนบนก็แปดสิบห้าโซนล่างก็สิบห้านะครับแล้วราคาสัมผัสอ่า ราคาสัมผัสเส้นนะครับ ไปดูกันนะครับ มีบ้างไหมนะครับอ่า ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆเทรดเดอร์อ่า อ่ะ เดี๋ยวเราจะต้องทดสอบว่าจุดเข้าออเดอร์นี้มันเข้าถูกต้องหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราจะต้องไปดูสูตรที่หก สูตรที่หกนะครับเดี๋ยวผมจะเปิด ไม่ใช่เปิดอ่ะถ้าเกิดว่าตรงนี้มันน้อยไปนะครับมันน้อยเออมันน้อยเกินไปนะมันไม่ลงล็อกกับพวกนี้นะครับให้เรานะครับวิธีการก็คือเราอาจจะเปลี่ยนเป็นสามสิบนะครับแล้วตรงนี้เปลี่ยนเป็นเจ็ดสิบลองดูนะครับอ่า เซฟไป อ่ามีนะครับมีนี่มีแต่ว่าเพื่อนๆเทรดเดอร์นะครับอยากได้แปดสิบห้ากับสิบห้านะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เพื่อนๆเทรดเดอร์ท่านใด อยากได้อะไรไปแก้เอาเลยนะครับตรงนี้อ้าวผมจะใส่สิบห้า เอาไว้นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นแปดสิบห้าเป็น default เอาไว้นะครับ อ่า ย้ำอีกทีนะครับบรรทัดที่สองร้อยสิบกับสอง เอ่อ สองร้อยสิบเอ็ด สองร้อยสิบสองนะครับใครอยากได้สามสิบก็ไปแก้ตรงนี้สามสิบใครอยากได้สิบห้าก็แก้ตรงนี้นะครับใครอยากได้ตรงนี้เป็นแปดสิบห้าก็ใส่เจ็ดสิบก็ใส่ได้นะครับแบบนี้นะครับ ย้ำกันอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆเทรดเดอร์ ไม่เข้าใจนะครับอ้าวไปต่อนะครับสูตรที่หกไปแล้วนะครับสูตรสุดท้ายนะครับมาดูนะครับสูตรสุดท้ายอันนี้เป็นไอเดียนะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับวิธีการ ผมจะเปิดการใช้งานสูตรที่เจ็ด ตรงนี้ false ไปนะครับ สูตรที่เจ็ด เซฟบึ๊บเข้าไป มาแล้วครับ เอามาดูสูตรที่เจ็ดเลยนะครับหลักการง่ายๆเลยนะเป็นกลุ่มอ่าเป็นกลุ่มทำไมมันต้องเป็นกลุ่มนะเพราะว่า price action ที่เรานำมาใช้เนี่ยมันเป็นกลุ่มเหมือนกันนะครับก็คือกลุ่มผมแนบไปให้ก็คือกลุ่มของ engulfing นะครับหนึ่งอันนะครับ engulfing เป็นอย่างไรขาขึ้นนะครับขาขึ้นก็จะเป็นแดงก่อนนะครับอ่าแดง แล้วก็เป็นเขียวแบบนี้นะครับอ่าเขียวราคาปิดอ่านี้อันนี้คือแนบอันนี้ไปนะครับสูตรต่อมานะครับสูตรที่ สูตรที่สักครู่นะครับสักครู่สักครู่ อันนี้อ้าวอันนี้สูตรสูตรอย่างนี้นะครับอันนี้จะเป็น บายเดี๋ยวสักครู่นะอันนี้ โอเคผิด อันนี้ engulfing อยู่แค่นี้นะครับอ่า engulfing อยู่แค่นี้อันนี้ อันนี้แดงนะครับเขียวแล้วก็ราคาปิดมากกว่าด้วยอันนี้ engulfing นะครับขออภัยผิดนะ ต่อไปครับสูตรที่สองที่แนบไปนะครับก็คืออันนี้โอ้ย มันคือสูตรอะไร อันนี้เขียวอ่าเขียว อันนี้แดงอ่าเขียวแล้วตามด้วยแดงนะครับ ตามด้วยเขียวอ๋อ อันนี้จะเป็นเขียวแดงเขียวนะครับ ก็คือนี้ อันนี้เป็น engulfing นะครับก็คือเป็นแดงเขียวอ่า มีแดงตรงนี้อันหนึ่ง ใครไม่อยากได้ก็ลบออกนะครับอ่าลบนี่ลบลบอันนี้ออกไปนะนี่ ลบออกไปนะครับใครอยากได้เฉพาะ engulfing ก็เหลืออันนี้ไว้นะครับ ใครอยากได้ทั้งสองก็ค้างเอาไว้นะครับอันต่อมาครับ อันต่อมาเป็นฮารามินะครับเป็น bullish harami นะครับนี่ แนบไปด้วยนะครับฮารามิคำนวณอยู่ตรงไหน คำนวณอยู่ตรงนี้นะครับแนบการคำนวณฮารามิไปให้ด้วยเป็นฟังก์ชันนะครับอันนี้เราเรียกเรียกใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนด้านล่างก็เหมือนกันนะครับเหมือนกันอันนี้ถูกต้องนะผมทำไปด้วยเช็คไปด้วยนะเซฟไปลองดูนะครับ ว่าสูตรที่เจ็ดมันจะพอไปวัดไปวาได้หรือไม่นะครับก็ก็พอได้นะผมว่าสูตรแรกนี่แม่นที่สุดแล้ว สูตรที่หนึ่งนะดูจากสายตานะครับสูตรที่หนึ่งก็น่าจะแม่นที่สุด ก็พอได้นะครับทีนี้ไปดูบางจุดนะครับตรงนี้อันนี้เป็นกลุ่ม ไอ เอส ไอ นะครับก็คือแท่งเทียนที่หนึ่ง น้อยกว่าหรือเท่ากับสิบห้านะครับมันจะต้องเป็นกลุ่มนะฮะเป็นกลุ่ม เพราะว่าในการคำนวณเนี่ยเราใช้ สองแท่งหรือสามแท่งในการคำนวณนะนี่ อันนี้ใช้สามแท่งนะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีบางส่วนของ ราคาปิดตรงนี้นะครับนี่ก็คือ ของ ไอ เอส ไอ เนี่ยต่ำกว่าสิบห้าเพราะฉะนั้นเราใช้สามแท่ง แล้วก็ราคาโลโซนบนเราก็ต้องใช้สามแท่งเหมือนกันนะครับ ใช้สามแท่งเหมือนกันในการคำนวณนะครับโลหนึ่งโลสองโลสาม ไอ เอส ไอ หนึ่ง ไอ เอส ไอ สอง ไอ เอส ไอ สามนะครับเหมือนกันนะด้านบนก็จะเป็น ไอ เอส ไอ หนึ่ง สอง สามนี่ผิดจริงๆด้วยเห็นไหมครับ ทำไปเราก็ตรวจสอบกันไปด้วยนะครับ High หนึ่ง High สอง High สามเอาถูกแล้วนะครับเซฟไป ก็ เดี๋ยวผมจะส่งไฟล์กับเพื่อนๆเทรดเดอร์ที่ได้สนับสนุนเข้ามานะครับ เรียบร้อยนะครับมีทั้งหมดด้วยกันเจ็ดรูปแบบนะครับทีนี้วิธีการการเปิดปิดบอกไปแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปลี่ยน time frame อ้าววิธีการนะครับเราก็มาแก้ตรงนี้นะครับเราอยากได้ แท่งเทียนหนึ่งชั่วโมงนะครับเราก็ใส่หมายเลขเจ็ดเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วเรากด save นะครับเราต้องการ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมไหมต้องการสิบและเราต้องการสี่แท่งใช่ไหม สี่แท่งก็เปรียบเสมือน เอช สี่ นะครับก็คือ หนึ่งชั่วโมงคูณสี่ ก็คือแท่งเทียนหนึ่งชั่วโมงสี่แท่งก็เปรียบเทียบเท่ากับ ก็เท่ากับตัว เอช สี่ หนึ่งแท่งนะครับเพราะฉะนั้นเทรดยาวนะครับนี่มันก็ใช้ได้นะครับแต่มันนานๆมันออกออเดอร์สักทีหนึ่งเราจะรอไหวหรือเปล่านะครับนี่เห็นไหมกว้างนะ เออเราก็เอา เอาห้านาทีได้ไหมเอาลองดูนะครับห้านาทีมันก็จะออกออเดอร์เยอะนะครับความ แม่นยำมันก็น้อยลงดูนะครับใส่เลขสามเข้าไป มาแล้วครับนี่ เลขเจ็ดอ่าเดี๋ยวผมจะเปิดทั้งหมดนะครับอ่าเปิด ทูทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ โอเค save ไปนะครับ ตอนนี้ผมเปิดแท่งเทียน ห้า นาทีนะครับอลองดูนะ นี่เห็นไหมโอ้โห มันเป็นกลุ่ม บางอันก็แม่น บางอันก็ไม่แม่นนะครับเราต้องเลือกนะเพื่อนๆเทรดเดอร์นะฮะ ทั้ง เจ็ด แบบนี้เพื่อนๆเทรดเดอร์แนะนำเข้ามานะ ผมก็ใส่ไปให้ครบเลยนะเราจะได้เลือกถูกนะ ใครถนัดแบบไหนก็เลือกแบบนั้นนะครับ นี่ โอ้ แม่นบ้างไม่แม่นบ้างนะครับ โอ้โห คือคือ คือเราเทรดอย่างนี้นะ ตอนนี้เรากำลังสวนเนี่ยมันมันเป็นเทรนขาขึ้นใช่ไหมฮะ เป็นเทรนขาขึ้นเราก็มา เทรดเอานิดหน่อยตรงนี้นะครับ นี่เทรดเอาด้านบนตรงเนี้ย จริง ๆ มันเป็นเทรนขาขึ้นเนี่ย เราควรจะเข้าตรงนี้นะครับเราควรจะเข้าตรงนี้ ก็คลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวมีไอเดียเพิ่มเติมนะเพื่อนๆเทรดเดอร์จากต่างประเทศแนะนำมานะทำไมคุณไม่ทำตรงนี้ เออ ก็ดีเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับ ตรงนี้นี่นี่ กลับมา retest ตรงนี้นะ ตรงนี้ ในอนาคตนะครับ ในอนาคต ทีนี้ผมขออนุญาตกลับไปที่ default ดีกว่านะครับ เป็นหมายเลขห้านะครับ ทีนี้เป็นหมายเลขห้าเสร็จปุ๊บผมลองปรับตรงนี้เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลองดูนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะเป็นยังไง มันจะแม่นไหมนะครับ โอ้ว้าวเลยนะดูนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็มีบางอันที่ไม่แม่นนะ ตรงนี้นี่นี่ เออ ตรงนี้ไม่แม่นนะ นี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้นะครับกะด้วยสายตาใช้ได้ครับ ขออนุญาตกลับมาที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ถ้าใครต้องการ ไอ เอส ไอ ที่ เจ็ด เราก็ต้องมาแก้ตรงนี้นะครับ แล้วเราต้องการ Oversold แปดสิบ อ่าต้องการ แปดสิบ พูดผิด Overbought แปดสิบ Oversold ยี่สิบ นะครับ อย่างนี้เราต้องมาแก้ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆเดี๋ยวเราแก้ดูนะครับปึ๊บเข้าไป โอเคมาแล้วครับนี่โอ้โหออเดอร์อย่างเยอะเลยนะครับ ออเดอร์เยอะมันก็มีความเสี่ยงที่จะผิดนะฮะลองดูนะครับนี่ เห็นไหมฮะ ก็เทรดเร็วออกเร็วนะครับลองดูนะฮะเห็นไหมฮะ จุดเข้าออเดอร์นะครับสรุปก็คือมี ไอ เอส ไอ นะครับ ไอ เอส ไอ เมื่อกี้เราใช้ period เจ็ดใช่ไหมครับแล้วก็ตรงนี้แปดสิบ ตรงนี้ยี่สิบ นี่ มันก็จะ overbought oversold นี่เต็มไปหมดนะแล้วก็ราคาก็เข้าโซนด้วยนะครับนี่มันก็ ถือว่ามีความเสี่ยงอยู่นะครับเทรนขาขึ้นมันก็จะสวนลงนะครับเทรนขาลงมันก็จะสวนขึ้นนะครับ หลักการมันก็อย่างนี้นะครับทีนี้ผมขออนุญาตกลับไปที่ default นะครับก็คือสิบสี่ แล้วก็ตรงนี้สิบแล้วก็ตรงนี้ห้าเหมือนเดิมนะครับอ่า แล้วก็ตรงนี้ period สี่เอาลองดูตรงนี้ยังไม่ได้เคยแสดงให้เพื่อนๆเทรดเดอร์ดูสมมุติว่าผมอยากจะใช้ยี่สิบห้าแท่งนะครับลองดูนะมันจะคำนวณเป็นยังไง รอสักครู่นะครับ รอให้โปรแกรมมันรวบรวมแท่งเทียนก่อนนะครับให้สคริปต์ มาแล้วครับนี่เห็นไหมมันค่อยๆมานะครับโอ้โห โอ้ มันไกลเกินนะครับโอ้โหลองดูนะนี่ ไกล period เยอะเกินไปก็ไม่เหมาะสมเห็นไหมครับอ่าออเดอร์มันก็เยอะเกินเห็นไหมนี่บางทีเราก็มันก็ขาดความแม่นยำไปนะนี่ นี่โอ้โหนี่เข้าโซนมายับเลยนะครับ นี่แพ้ยับเลยนะ ขออนุญาตกลับไปที่ สี่ เหมือนเดิมนะครับอ่า สี่สิบห้า หกสิบ หกสิบ นาทีนะครับอ่า default ไว้แบบนี้นะครับตรงนี้กลับมาที่ เจ็ดสิบ เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้กลับมาที่ สามสิบ เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตรวจสอบอีกทีนึงนะครับก่อนที่จะให้เพื่อนๆเทรดเดอร์ได้นำไปใช้งานนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกท่านครับ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ